2 เสมอ 2 ครับ แพ้ 3 มี 8 คะแนนอยู่อันดับที่ 14 ส่วนผู้มาเยือนอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ เล่นไป 7 เกมเท่ากันชนะ 5 เสมอ 1 มีแพ้ 1 และก็มี 16 คะแนนครับฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่
สรุปผลที่เด็ดวิเคราะห์
17 ตุลาคมเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 นะครับซิกเคบอกพบกับ FC โคเปเฮเกนนะครับทางเราให้ร่วมทางไปกับ FC โคเปเฮเกนผู้มาเยือนนะครับผลจบออกมาที่ความพ่ายแพ้ของ FC โคเปเฮเกนนะครับ3-1 คู่นี้ โคเปเฮเกนไม่มาตามนั้นนะครับพลาดไปฮะสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 2 นะครับยูนิโอนเบอร์ลินครับพบกับโบรุสเซียมุนเชนกลัดบัคนะครับทางเราให้ร่วมทางไปกับเจ้าบ้านยูนิโอนเบอร์ลินนะครับผลจะออกมาที่ชัยชนะของยูนิโอนเบอร์ลินครับชนะไปได้3-1นะครับเอามาวันนี้ก็ต้องเปาเข้าวินกันไปนะครับขอบคุณยูนิโอนเบอร์ลินด้วยนะครับในคู่นี้สรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 ครับปารีสแซงต์แชร์กแมงพบกับสตาร์บุกนะครับทางเราให้ร่วมทางไปกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเจ้าบ้านสุดแกร่งนะครับ จบออกมาที่ผลเสมอกันไป3-3น่าผิดหวังมากๆเลยนะครับสำหรับผลการแข่งขันแบบนี้คู่นี้ ปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่มาตามนัดนะครับพลาดไปฮะสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 4 ปิดท้ายที่ลาลีกาสเปนครับเลโอเบเดลพบกับเอสปันยอนนะครับทางเราให้ร่วมทางไปกับผู้มาเยือนอย่างเอสปันยอนนะครับผลจบออกมาที่ชัยชนะของเอสปันยอนนะครับ0-2ครับออกมาแบบนี้ก็ตรงเป้าเข้าวินกันไปนะครับขอบคุณเอสปันยอนด้วยนะครับ สำหรับฟุตบอลเมื่อคืนนะครับใครเข้าคู่ไหนหลุดคู่ไหนไปก็เม้นต์มาเมาท์มามอยกันได้นะครับในคอมเมนต์ ใต้คลิปที่เราจัดไว้ให้นะครับก็พร้อมยินดีรับฟังเสมอนะครับวันนี้ยังมีให้แก้ตัวยังมีให้สู้กันอีกสู้ๆไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลเช้ายันดึกไม่หลับไม่นอนที่เคารพรักทุกท่านนะครับมาพบกับเรา beer kaiser ทีเด็ดวิเคราะห์บอลนำฟุตบอลที่น่าสนใจมาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจให้กับสมาชิกทุกท่านเป็นประจำอีกเช่นเคยนะครับก่อนร่วมทางไปกับเราฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดอัปเดตทีเด็ดวิเคราะห์บอลในทุกๆวันจากทางช่องเรานะครับและหากท่านใดที่กำลังมองหาช่องทางการลุ้นชมเชียร์แบบที่เดียวครบจบทุกลีกและความบันเทิงอีกเพียบปลอดภัยมั่นคงและแสนจะใจดีมีทีเด็ดมาแจกให้แตกกันหวานเจี๊ยบกันประจำในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยคอย support ทุกท่านตลอดเส้นทางการเชียร์นะครับสนใจร่วมทางเฮงไปกับเราแค่เพียง add ไลน์มาที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ใต้คลิปแล้วพบกันในกลุ่มครับ ทีเด็ดวิเคราะห์บอลประจำวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 คัดจัดมาให้มีดังนี้นะครับทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่ 1 แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเอเวอร์ตัน 21 นาฬิกาทีเด็ดวิเคราะห์บอลคู่ที่ 2 โตริโน่พบกับนาโปลี 21 นาฬิกา 15 นาทีทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่ 3 ฟูแล่มพบกับอาร์เซนอล 23 นาฬิกา 30 นาทีทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่ 4 บาเยิร์นมิวนิกพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 23 นาฬิกา 30 นาทีครับวันเสาร์จะเหงาได้ยังไงนะครับจัด 2 คู่ใหญ่พรีเมียร์ลีกกับ 1 เซเรียอาและอีก 1 บิ๊กแมตช์เดคลาสิเกอร์บุนเดสลีกาให้ได้ชมได้เชียร์กันในค่ำคืนนี้นะครับพร้อมแล้ว จัดกันไปเลยครับทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่1นะครับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมครับต้อนรับผู้มาเยือนอย่างท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าถิ่นลงเล่นไปแล้ว7เกมชนะ4เสมอ1แพ้2ได้15เสียไป6ประตูอยู่อันดับที่5มี13คะแนนนะครับส่วนเอฟเวอร์ตันเล่นไป7เกมชนะไป3เสมอ2แพ้2ได้9เสียไป7ประตูอยู่อันดับที่8มี11คะแนนครับ Head to Head พบกัน5ครั้งล่าสุดเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะได้4หนและผลเสมอกันอีก1เกมนะครับเอฟเวอร์ตันไม่เคยชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับในระยะหลังทัศนวิเคราะห์บอลในคู่นี้เจ้านายจัดการกั้นโจทย์มาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ต้องจัดการเอเวอร์ตันให้ได้2สกอร์ในเกมนี้ถึงจะอยู่ไหวนะครับออกมาแบบนี้ก็พอจะทำใจได้อยู่พอสมควรครับแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีแผ่วๆไปบ้างนะครับแต่คุณภาพยังคงมีมากกว่าผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันอยู่มากพอสมควรครับ7เกมที่ลงสนามไปของแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมทุกรายการยังไม่แพ้ให้ใครนะครับหลุดเสมอแค่2เกมอีก5เกมชนะได้ทั้งหมดนะครับแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองอีกยิ่งทำให้เพิ่มความแข็งแกร่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้มากขึ้นไปอีกนะครับมาเจอกับทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันที่ถามหาความมั่นคงในฟอร์มการเล่นแทบไม่เจอเลย5เกมหลังสุดรวมทุกรายการที่เอเวอร์ตันลงสนามไปชนะได้แค่1เกมครับเสมออีก2หลุดแพ้ไปอีก2เกมครับอาการเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแบบนี้แถมยังต้องมาเยือนทีมที่ตัวเองไม่เคยชนะได้เลยในช่วงหลังแพ้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่พอสมควรครับคู่นี้ตัดสินใจไม่ยากโดยฝากความหวังไปกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าถิ่นได้เปรียบทุกกระบวนท่าจะเก็บ3คะแนนได้2ประตูที่ตกลงกันไว้น่าทำได้ทำถึงครับจัดไปใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่2ครับมาชมกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่ระหว่างกระทิงหินโตริโนเปิดบ้านรับงานยากจากผู้มาเยือนอย่างเดอะเดเปิลแชมป์เก่านาโปลีนะครับโตริโนเจ้าบ้านในเกมนี้ลงเล่นไป6เกมชนะ1เสมอ2แพ้3มีอยู่5คะแนนล่นอยู่อันดับที่16ส่วนผู้มาเยือนนาโปลีนะครับเล่นไป6เกมเท่ากันชนะ5หลุดแพ้ไป1นะครับมี15คะแนนอยู่อันดับที่1โดยมีแต้มเท่ากับอันดับ2อย่างโรม่าอยู่ณขณะนี้ครับ Head to Head ครับพบกัน5ครั้งล่าสุดโตริโนชนะได้1ครั้งครับนาโปลีชนะไปได้3หนและผลเสมอกันอีก1เกมนะครับทัศนวิเคราะห์บอลคู่นี้เจ้าภาพจัดงานกั้นโจทย์ไปให้ผู้มาเยือนอย่างนาโปลีดีกว่าโตริโนเจ้าถิ่นอยู่ครึ่งท่อนค่อนไปทางเต็มใบที่ช่อง 0.5/1 นะครับออกมาแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าตรงใจใช่เลยนะครับเพราะโตริโนฟอร์มการเล่นไม่ได้มีความน่าเชื่อถือเลยแม้แต่น้อยนะครับซ้ำร้ายยังไม่ชนะใครในบ้านตัวเองได้เลยนะครับชนิดที่ว่ากดประตูคู่แข่งไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวนะครับ คงจะต้องลำบากเป็นแน่แท้นะครับสำหรับโตริโนสำหรับเกมนี้ต้องมาเจอจ่าฝูงความแกร่งที่เวลานี้นาโปลีต้องการชัยชนะอย่างมากเพื่อที่จะหนีโรม่าให้ห่างออกไปหรืออย่างน้อยๆก็รักษาบัลลังก์จ่าฝูงต่อไปอีก1สัปดาห์ก็ยังดีนะครับมาเจอกับงานไม่ยากแบบนี้กับโจทย์ที่กั้นมาให้เล็กน้อยดูแล้วไม่น่าจะเกินความสามารถของนาโปลีไปได้ครับคู่นี้ไม่คิดมากครับร่วมทางไปกับนาโปลีจะชนะโตริโนกลับออกมาได้ในเกมนี้ครับ ที่เด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่3พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มเปิดคาราเวนคอตเทจทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เล็กๆกับผู้มาเยือนสุดเก่งอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลครับฟูแล่มเจ้าบ้านนะครับในเกมนี้ลงเล่นในลีกไปแล้ว7เกมชนะ2เสมอ2ครับแพ้3มี8คะแนนอยู่อันดับที่14ส่วนผู้มาเยือนอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเล่นไป7เกมเท่ากันชนะ5เสมอ1มี แพ้1และก็มี16คะแนนครับอยู่หัวตารางเป็นจ่าฝูงอันดับ1อยู่ณเวลานี้ครับ Head to Head พบกัน5เกมล่าสุดฟูแล่มชนะได้1ครั้งอาร์เซนอลชนะไป2หนและผลเสมอกันอีก2เกมนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้จากคุณพี่ชี้ชัดจัดโจทย์มาให้ผู้มาเยือนดีกว่าเจ้าบ้านอยู่พอประมาณ1ช่วงตัวใส่ปิ๊งครับออกมาแบบนี้ก็สมเหตุสมผลดีครับถึงแม้ว่าฟูแล่มซีซั่นนี้นับเฉพาะเกมในทีมจะยังไม่แพ้ให้ใครก็ตามแต่นะครับเก่งมากเวลาเล่นในคาเวนคอตเทจสำหรับฟูแล่มครับแต่เกมนี้ต้องมาเจอกับอาร์เซนอลที่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ฟอร์มจัดฟอร์มสดเหลือเกินนะครับ และต้องการชัยชนะในเกมนี้เป็นอย่างมากนะครับเพื่อที่จะอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปอย่างน้อยๆก็อีก1สัปดาห์ครับทำให้เกมนี้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะบุกมาจัดหนักจัดเต็มให้กับฟูแล่มเจ้าถิ่นแบบเน้นๆครับเก็บ3คะแนนสำคัญกลับออกมาได้ในเกมนี้ครับจัดไปใส่ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับคู่นี้ ที่เด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่4ครับชมบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นคู่สำคัญระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับพบกับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้เป็นเดคลาสสิเกอร์นะครับศึกแห่งศักดิ์ศรีของ2ทีม ผู้ยิ่งใหญ่ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกนะครับลงเล่นไปแล้ว6เกมชนะรวดกวาดเรียบไปทั้ง6เกมนะครับไม่มีเสมอหรือหลุดแพ้แม้แต่เกมเดียวครับเก็บคะแนนแบบเต็มๆไม่มีหัก18คะแนนนะครับนำเป็นจ่าฝูงอันดับ1อยู่อย่างสง่าผ่าเผยในเวลานี้ครับส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเล่นไป6เกมเท่ากันครับชนะ4เสมอ2ยังไม่แพ้ให้ใครเลยนะครับยอดเยี่ยมไม่แพ้กันครับมี14คะแนนอยู่อันดับที่2เป็นรองจ่าฝูงนะครับอันดับ1เจอกับอันดับ2สนุกละครับวันนี้ Head to Head 5เกมล่าสุดพบกันบาเยิร์นมิวนิกชนะได้2ครั้งดอร์ทมุนด์ชนะไป1หนและผลเสมอกันอีก1เกมครับ ทัศนวิเคราะห์บอลคู่นี้จากคุณทันกันโจทย์กันใจมาให้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกต้องขย้ำเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้ได้2ประตูถึงจะ เข้าเป้าเข้าวินได้ในเกมนี้นะครับออกมาแบบนี้ก็พอจะเข้าใจได้นะครับเพราะบาเยิร์นมิวนิกเวลานี้กำลังร้อนแรงสุดๆครับทำได้ทำถึงตลอดนะครับแถมเกมนี้ได้เล่นต่อหน้าบรรดา FC ของตัวเองด้วยฟอร์มการเล่นที่คึกคักอยู่แล้วยิ่งทำให้นักเตะบาเยิร์นมิวนิกฮึกเหิมเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับรวมไปถึงโอกาสที่จะทิ้งห่างอันดับ2อย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้ห่างออกไปอีกนั้นก็เป็นอีกแรงจูงใจของเสือใต้ในเกมนี้ครับแม้ว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองครับก็ทำหน้าที่ผู้ติดตามได้อย่างดีเยี่ยมนะครับงัดฟอร์มที่ไม่ธรรมดาสุดยอดออกมาเพื่อไล่จี้จ่าฝูงผู้แข็งแกร่งอย่างไม่ลดลาวาศอกก็ตามแต่นะครับดูแล้วเกมนี้คงจะซ่าไม่ออกสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเพราะเวลานี้บาเยิร์นมิวนิกกำลังท็อปฟอร์มมั่นใจสุดๆครับจะชนะได้แบบข้ามโจทย์ที่กั้นมาให้ได้ในเกมนี้นะครับเสือ2ตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะครับคู่นี้จึงขอร่วมทางไปกับพี่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะขย้ำน้องเสือเหลืองอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้จัดไปครับในคู่นี้ ทบทวนทีเด็ดวิเคราะห์บอลประจำวันนี้ที่เราคัดจัดให้ไปที่ทางใดกันบ้างนะครับคู่ที่ 1 อยู่ไปกับเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้าดีกว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน เยอะแยะเลยนะครับได้เล่นในบ้านงานดีตลอดครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ จัดไปกับแมนซิตี้ครับคู่ที่ 2 ครับร่วมทางไปกับผู้มาเยือนจ่าฝูงฟอร์มปังอย่างนาโปลีจะขยี้เจ้าถิ่นโตริโน่เก็บ3คะแนนกลับออกมาได้ไม่ยากครับคู่ที่ 3 ครับฝากความหวังไว้กับผู้มาเยือนฟอร์มสดเกมนี้จะเน้นเป็นพิเศษปืนใหญ่อาร์เซนอลจะชนะกลับออกมาได้ตรงตามเป้าหมายที่วางไว้ฟูแลมไม่น่าต้านไหวครับ คู่ที่ 4 จัดไปกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกชั่วโมงนี้ใครก็ได้ครับฟอร์มกำลังดุร้ายเหลือเกินจะขย่ำเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยับกลับไปในเกมสำคัญนี้ครับ จะไปกับทีเด็ดวิเคราะห์บอลที่เราคัดจัดมาให้เพื่อนๆด้วยความตั้งใจและเต็มใจนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งๆแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตวิเคราะห์บอลเด็ดๆสดๆใหม่ๆจากเราในทุกๆวันนะครับก่อนจากการฝากช่องทางการลุ้นชมเชียร์ที่แสนจะปลอดภัย แบบที่เดียวครบมีให้จบทุกลีกนะครับแถมมีทีเด็ดบอลเต็งบอลชุดมาแจกให้แตกกันหวานเจี๊ยบกันประจำในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยพี่ๆเขาคอยคัดจัดมาให้เป่าตุงกันทุกวันนะครับสนใจร่วมทางไปกับเราแค่เพียงแอดไลน์มาที่ @beerks นะครับหรือ หมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับใต้คลิปแล้วพบกันในกลุ่มครับ เดี๋ยวฝนก็จากไปเดี๋ยวหนาวก็เข้ามานะครับเปียกปอนกันมายาวนานแล้วก็ตามด้วยหนาวสั่น หากแข็งแรงไม่พอนะครับ ก็จะป่วยเอาได้นะครับดูแลสุขภาพกันด้วยเป็นห่วงทุกท่านเสมอครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่วันนี้สวัสดีจ้า